สวัสดีทุกท่านครับ Shock Shop มาแล้วครับ วันนี้จะเป็นรีวิว G-SHOCK นะฮะ DW5600RL-1 นะฮะก็จะเป็น G-SHOCK สไตล์ คลาสสิกนะฮะแต่เป็นถือว่าเป็นรุ่นใหม่ออกมาใหม่ แต่ว่าเขาจะมีการ ล้อนะฮะล้อกับรุ่น แรกๆเลยของ G-SHOCK ที่เป็นรูปทรงยอดฮิตนะครับก็คือเจ้า ยักษ์เล็กนะฮะหรือว่า 5600 ซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ขายดีของ G-SHOCK แล้วก็จะเป็นรุ่นแรกๆนะฮะที่ทาง G-SHOCK ออกมาแล้วก็ทำให้โด่งดังมีชื่อเสียงมากๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูความสวยงามของเขาก่อนแล้วกันนะฮะจริงๆรุ่นนี้เนี่ยมีความเรียบง่ายสปอร์ต street นะฮะทนทานนะครับราคาไม่แพง ค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าอยากจะได้นาฬิกา G-SHOCK ที่มันทนราคาไม่แพง แต่แบบเห็นเลยเห็นแล้วรู้เลยว่าเอาเนี่ยนี่แหละคือ signature ของ G-SHOCK จริงๆก็อยากจะแนะนำรุ่นนี้ แต่แน่นอนว่าถ้าเราไปหาซื้อรุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรกจริงๆเลยเนี่ยมันก็คงจะหาไม่ได้ละใน eBay อะไรอาจจะยังมีนะ อาจจะยังมีเพราะมันหลายปีมากแล้วแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องของสภาพอะไรเนาะ แต่ว่าเขาก็คงมีการตกแต่งอะไรมาบ้างแหละ แนะนำว่าให้ดูเป็นรุ่นนี้ก็ได้ 5600 RL ก็ได้เหมือนกันนะครับก็หน้าตาเขาฮะหน้าตาแบบนี้เลยเรียบง่ายธรรมดาครับดูสวยมากแต่สวยมากๆสายจะเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะก็ตัวสายนะฮะแล้วก็ตัวกรอบเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรซินเป็นยางนะฮะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของเขาเต็มๆก่อน เข็มขัด buckle ฝาด้านหลังนะฮะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่หน้าตาเต็มๆ โอ้สวยนะใครที่เป็นแฟน G-SHOCK เนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นธรรมดาที่สวยมากแต่ผมจะบอกว่ามันแฝงไปด้วยรายละเอียดนิดหน่อยที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับนาฬิการุ่นนี้นะฮะราคาแนะนำขายเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,900 บาทนะครับซึ่งก็ออกมาไม่นานนะฮะอันนี้ผมพูดถึงรุ่นปัจจุบันนะแค่เขาเอา story มาจากรุ่นเก่าๆมาออกแบบเฉยๆนะ ก็ พยายามจะคงไว้อยู่ซึ่งรุ่นเก่ารุ่นยอดฮิตของเขาเลยพยายามที่ไม่ได้แต่งอะไรมากแต่ก็มีแรงบันดาลใจเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะราคาแนะนำขายเนี่ยอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าหาในออนไลน์ก็อาจจะมีลดอีกค่อนข้างเยอะผมว่าประมาณ 10-25% อะไรวะมีแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ถ้าลดได้ขนาดเนี้ยคิดว่าน่าจะไม่ข้าม 3,000 นะอันนี้พูดถึงราคาออนไลน์ก่อนส่วนราคาแนะนำขายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3,900 ลดอีกนิดหน่อย นะราคาก็ถือว่าเหมาะสมนะครับขนาดตัวเรือนนะฮะอยู่ที่ 42.8 มิลลิเมตรนะครับคูณ 48.9 มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักเบามากต้องบอกว่าประมาณ52 กรัมเท่านั้น แน่นอนว่ารุ่นนี้เขาไม่ได้เน้นความหนักหน่วงในการใส่ต้องการใส่แล้วไปกับข้อมือไปได้ทุกวันใส่แล้วรู้สึกว่ามันแบบ feeling มันแบบ สบายๆอ่ะใส่ได้ทุกวันใช้งานได้ทุกวัน วัสดุนะครับ ตัวกรอบและสายเนี่ยจะใช้เป็นเรซินชีวภาพ ซึ่งพอเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักโลกเพื่อความยั่งยืนของตัวสินค้าตัวบริษัทรวมถึงผู้ใช้เองด้วยนะฮะทั้งสายแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเรซินชีวภาพนะครับ ทนทานต่อแรงกระแทกแน่นอนอันนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของ G-SHOCK นะครับแล้วก็ระดับกันน้ำลึก 200 เมตรนะฮะหรือว่า 20 บาร์นะครับ พอรุ่นนี้มันเป็นรุ่น standard นะฮะที่มีความธรรมดาของตัวฟังก์ชันเนี่ยคือฟังก์ชันการใช้งานนะครับพวกตั้งปลุกอะไรเนี่ยมันมีไม่เยอะมากนะครับมันก็เลยทำให้แบตเตอรี่ CR 2016 เนี่ยนะฮะสามารถที่จะยืดอายุการใช้งานไปประมาณ 5 ปี นะ แบตเตอรี่เนี่ยถึงจะมีความจุที่เท่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในเครื่องที่มันกินแบตไม่เท่ากันอ่ะมันก็ใช้งานได้ไม่เท่ากันนะ อย่างนี้ก่อนแล้วกันซึ่งรุ่นนี้จะอยู่ได้ประมาณ 5 ปีใช้งานปกตินะกระจกเนี่ยเป็น mineral นะครับ mineral นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะฮะอันนี้คือรายละเอียดข้างนอกของเขา ให้ดูชัดๆตรงนี้จะเป็นโลโก้ G-SHOCK ด้านบนเขียน protection นะฮะมีความสวยนะคลาสสิกคือแบบคงไม่ต้องพูดถึงหน้าตามากมายเพราะว่าผมว่าคงจะเห็นแบบเห็นมาเยอะเห็นเยอะมากๆอ่ะทั้งสีสันต่างๆแบบ 40-50 สีได้ที่ออกมาในรุ่นนี้ในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยนะเยอะจัดๆนะครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวสีแดงเนี่ยนะฮะสีแดงที่เป็นขีดสีแดงๆเนี่ยที่ตกแต่งมาเนี่ยมีนัยยะนะมีความหมายนะเขาบอกว่าสีแดงเนี่ยแสดงถึงความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ความทะเยอทะยานความท้าทายนะฮะซึ่งแบบเป็น สิ่งที่ G-SHOCK เนี่ยเขาต้องการที่จะสื่อว่าเฮ้ยมัน แบบแข็งแรงมุ่งมั่นท้าทายเผชิญได้ทุกสถานการณ์ประมาณนั้นนะฮะ สีน้ำเงินนะครับที่เขียนว่า water resist เนี่ยนะครับตรงนี้เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับเขาบอกว่า สื่อถึงการกันน้ำที่ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม200 เมตรก็ยอดเยี่ยมไหมก็เกินใช้อย่างนี้แล้วกัน คนใช้ทั่วไปเนี่ยเกินใช้นะฮะ200 เมตรหรือว่า20 บาร์เนี่ยทนแรงดันน้ำได้ขนาดนั้นถือว่าโอเคมากๆสุดท้ายเป็นสีเหลือง นะฮะสีเหลืองเนี่ยที่เป็นตัวอักษรสีเหลืองตรงนี้เนี่ย เขาเขียนว่ามันแสดงถึง เรื่องของความทนทาน แล้วก็การกระแทกที่ยอดเยี่ยมแล้วก็โดดเด่นมากๆสำหรับ G-SHOCK นะครับแน่นอนเลยก็3สีสีแดงสีฟ้าสีเหลืองมีความหมายไม่ธรรมดานะฮะเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันข้างในกันนิดนึงแล้วกันนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นบอกวันนะฮะเห็นอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เป็นเดือนเป็นวันที่นะครับก็จะเป็นเวลา แน่นอนว่าหน้าปัดค่อนข้าง ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีกับข้อมือที่ผู้ชายที่แบบไม่ใหญ่เกินไปใส่แล้วแบบกำลังสวยมากลุยมากนะครับสวยมากนะฮะ ฟังก์ชันก็ดูเวลาง่ายนะฮะดูกลางแดดหรือดูในที่มืดเนี่ยก็จะมีไฟอะไรมาให้ครบนะฮะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นนี่ตั้งนาฬิกาปลุกได้นะครับ จับเวลาถอยหลัง จะเวลาเดินหน้านี่ stopwatch เนี่ย ดู เห็นไหม สวยนะดูชัดเจนดูเรียบง่ายสปอร์ตดีอ่ะ นี่มีแค่นี้เลย มีแค่นี้เลยแล้วก็จะมีระบบไฟซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายผมจะลองเปิดให้ดูแล้วกัน ก็มีแค่นี้จริงๆ <laughs> มันก็เลยทำให้แบตเตอรี่ครับอยู่ได้นานนะฮะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจแต่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่แต่ผมมองว่ามันค่อนข้างดีมากๆก็คือเรื่องของความแม่นยำของตัวเครื่องนะครับซึ่งจะอยู่ที่บวกลบประมาณ15วินาทีต่อเดือนนะ บวกลบ15วินาทีต่อเดือนคือแบบ เป็นนาฬิกาควอตซ์ที่ ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงมากๆนะครับ สูงมากๆต่อเดือนเนี่ยปีหนึ่ง12เดือนเนี่ย ถึงนาทีหรือยังอ่ะ เนาะ แบบ แทบจะไม่ต้องมาตั้งเวลาใหม่ <laughs> อย่างนี้แล้วกันนะแต่หลายๆคนคงจะไม่ได้โฟกัสมันมากแต่ว่าผมบอกว่า ไอการที่มันบวกลบ15วินาทีต่อเดือนอย่างนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างมีความแม่นยำที่สูงมากๆนะครับสำหรับนาฬิกาควอตซ์ที่เป็นประมาณเนี้ยและราคาประมาณเนี้ยนะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับพลิกข้อมือไฟติดอะไรเนี่ยไม่มีนะฮะแต่มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือระบบไฟกระพริบแจ้งเตือนเวลาที่ เราตั้งนาฬิกาปลุกอ่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วไฟมันจะกระพริบแจ้งเตือนไปด้วยอันนี้แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ไม่ชอบนะครับมีสัญญาณแจ้งเตือนรายชั่วโมงจะมีเสียง ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ง่ายๆเรียบๆสปอร์ตเท่นะ เท่แบบธรรมดาใส่ได้ทุกวันจริงๆเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูแล้วกันว่าใส่แล้วหน้าตาเป็นยังไง ข้อมือผมเนี่ย17เซนติเมตรนะฮะ17เซน ใส่แล้วก็จริงๆผมมีแหละรุ่นนี้จะเป็นDW 5600 BB ก็จะเป็นทรงเดียวกันแต่จะเป็นสีดำล้วน นี่ประมาณนี้ อันเนี้ยผมใส่ทุกวันใส่บ่อยอ่ะเป็นนาฬิการุ่นที่ใส่บ่อยเพราะรู้สึกว่ามันหยิบมาใส่ง่ายนะครับใส่กับชุดอะไรก็ได้แล้วผมชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ย คือใส่แต่งตัวง่ายๆอ่ะสบายๆรุ่นนี้แบบเอาอยู่แล้วก็มองเวลาได้จริงใช้งานได้จริง ดูขึ้นข้อแล้วแบบสวยเนาะสไตล์แบบ G-Shock อ่ะคือ มันดูเท่อะ ดูดิ ดูดิ สวยนะครับทุกคนข้อมือผม17เซนนะถ้าเกิดใครไม่ได้มีโอกาสที่จะไปลองใส่เนี่ยแต่ว่าอยากซื้อเลยก็เนี่ยดูจากข้อมือผมไปก็ได้ว่าข้อมือเท่ากันหรือใกล้เคียงกันเนี่ย ใส่แล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณนี้ในเรื่องของความทนทาน G-Shock ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ผมพูดไปหมดแล้วนะฮะแถมยังมีแรงบันดาลใจมีกิมมิคมีที่มาที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจด้วยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย 3,000 ปลายๆนะฮะน่าสนใจจริงๆรุ่นนี้อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวไปดูไฟกันนิดนึงแล้วกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะ ป้าปุ่มกดไฟอยู่ขวาล่างนะฮะนี่ ไฟจะเป็นสีขาวนะฮะไฟจะเป็นสีขาวรุ่นนี้เนี่ยบางรุ่นก็เป็นสีเขียวบ้างสีขาวบ้างสีฟ้าบ้าง แล้วแต่ชอบ นี่ โอ้โห ไฟก็ดีนะ ไฟก็ดีนะทุกคน ไฟก็ดีนะมองเห็นได้ชัดใช้งานได้จริงในที่มืดเนี่ยแทบไม่ต้องกังวลเลย นี่ฮะ คือรุ่นนี้ใช้ไปเลยพี่ใช้ไปเลย ยาวๆใช้ไปแบบ 4-5 ปีเนี่ยใช้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ทีนึงเบื่อก็อยากจะเปลี่ยนกรอบสายจะแต่งกรอบสายใหม่ก็เอามาเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับสบายๆดูดิแล้วปุ่มกดนะ feeling ปุ่มกดเนี่ยแน่นอนว่าเรือนมันไม่ได้ใหญ่เหมือน G-SHOCK รุ่นอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเทียบกับนาฬิกาทั่วไปมันก็ถือว่าใหญ่อยู่นะแต่ถ้ากับ G-SHOCK รุ่นอื่นเนี่ยเวลาที่เราใช้กดปุ่มเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีการจิกปลายเล็บลงมานิดนึงถ้าใช้มือกดโดยตรงเนี่ยมันจะกดยากมันจะเหมือนติดนี่ แต่ว่าใช้ปลายเล็บจิกก็โอเคนะครับก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากนี่ ปุ่มข้างบนนี่ซ้ายบนเนี่ยสังเกตดีๆทุกปุ่มเราจะมองเห็นหมดเลยเห็นปะแต่ปุ่มซ้ายบนเรามองไม่เห็น เพราะปุ่มเนี่ยมันเป็นปุ่มเอาไว้เซตเวลา โดยการกดแค่ครั้งเดียว เพราะไม่งั้นถ้ามันนูนขึ้นมาเนี่ยเกิดเราไปชนโต๊ะชนอะไรเนี่ยเวลามันก็เพี้ยนเพี้ยนปุ๊บอ่ะต้องมาตั้งใหม่ต้องมาเปลี่ยนกันใหม่แก้ไขกันใหม่อีกอันนี้เขาให้มันบุ๋มลงไปเวลาเราใช้เราก็ ใช้ปลายเล็บจิกลงไปลึกๆเห็นปะก็จะกระพริบเสร็จแล้วแล้วก็กดเหมือนเดิม แค่นี้ เห็นไหมฮะก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของรุ่นนี้นะครับปุ่มรุ่นนี้มันบุ๋มลงไปมันไม่ได้พังนะครับ มันไม่ได้พังนะมันเป็นอย่างนี้ เล็กๆฮะ feel ใส่ได้ทุกวันสบายๆใช้งานง่ายชัดเจนนะครับสำหรับ G-SHOCK DW-5600RL-1 นะครับก็ใครชอบก็คอมเมนต์คุยกันได้ข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นหรือผิดพลาดนะครับสามารถคอมเมนต์บอกแล้วก็พูดคุยกันได้เลยถ้าเกิดว่าไม่รู้จะหาซื้อร้านไหนก็ฝาก Shock Shop Thailand มาด้วยแล้วกันนะครับวันนี้คลิปนี้ขอแค่นี้ฮะสวัสดีครับ